แบมยังมาถามอยู่ว่าทำไมมาเยอะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้านนี้ก่อนนะคะ
โอเคครับ
ด้านนี้
โอเคจ้ะนี่เลยนี่เลย
เดินขึ้นหน้ามาได้เลยค่ะโอเคค่ะ
ครับสักครู่นะแป๊บเดียวนะ พี่มาหนูจะโดนด่าแล้วผมซ้ายกลับนิด โอเค ขอตรงกลางนิดเดียวจะพอเลยเลยครับซ้ายนิดเดียว ได้ได้ได้เออพี่ลืมเดินมา ขอกลับมาซ้ายซ้ายโอเคครับผม แบมซ้ายให้พี่นิดนึงครับผมโอเคครับ แนวตั้งพี่ก็มีโอเคโอเคขอซ้ายเห็นว่าคนอื่นกดกันอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมาก โอ้ยพี่ผมอายมากเลย
นะ
โอเคได้ครับ
เออแบมเสียงดังที่นะลูก
ได้ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแบมค่ะ
แต่วันนี้มีอะไร วันนี้มีอะไรสัมภาษณ์เหรอครับ
เออ
ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเค
เอาแบมอยากกับการทำงานกับ Friend of KFC เป็นไงบ้าง
ครับผมจริงๆก็ดีครับก็แบบเขาก็ support หลายๆไอเดียที่ผมให้เขาไปครับผมทั้งแบมแบมบ็อกซ์ด้วยแล้วก็ support เรื่อง การกินของผมด้วยครับตอนนี้ครับผมดีครับ
จริงๆแล้วแบมเป็นชอบเมนูไหนที่สุดใน KFC
อ๋อผมชอบวิงแซบครับผมแล้วก็จะชอบอะไรนะข้าวยำวิงแซบป่ะครับผมจำชื่อเมนูไม่ได้เหมือนกันจะกินบ่อยครับส่วนใหญ่จะกินหลังโชว์หรือว่าหลังมีงานตอนดึกๆอย่างนี้ครับผม
วิงแซบกับแบมใครแซบกว่ากัน ต้องแบมแบบว่าพี่นาทีนี้
อยากได้คำตอบที่แบบขายของหรือ จริงๆอะครับผม <laughs> ก็ต้องเป็น แบมแบมได้กินวิงแซบป่ะฮะ
วันนี้มาร่วมงาน
อ่าครับผม
บรรยากาศ moment กับแฟนคลับ
ผมว่าสนุกดีนะครับผมคือไม่ได้แบบว่า ได้จัดงานแบบนี้มานานแล้วครับผมแบบว่าส่วนใหญ่จะช่วงนี้จะเน้นเป็นโชว์ครับแต่ว่าแบบได้จัดงานที่แบบว่าพูดคุยเป็นหลักกับแฟนคลับอย่างเงี้ยผมว่าก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับ
ข้างล่างก็มีงาน
ใช่ครับเหมือนมีงาน
มี
ของใครครับ
ให้ หมายถึงงาน KFC ข้างล่างก็ให้แฟนคลับเข้าไปเล่นได้
อ่าข้างล่างครับผมเขาบอกว่ามันมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างเหมือนกันครับผมอ๋ออันตรงนั้นก็สนุกดีครับผมก็ผมว่าผมชอบที่เขาแบบว่าเอาเมนูใหม่ๆเนี่ยมาแบบว่าทดลองแบบว่าให้หลายๆคนเขาได้แบบว่าลองกินกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่แบบว่าแซ่บๆหน่อย
อ่าใช่ อ่า
อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นเมนูที่ ชินกับทุกคนมากครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบสนุกๆแบบว่าเป็นการทดลองที่สนุกๆสำหรับหลายหลายๆคนได้ครับผม
มีสินค้า merchandise ให้ได้เลือกซื้อหากันด้วย
อาใช่ครับใช่ครับผมก็มีตัวนี้ <chuckles> ครับผมครับก็ ช่วยอุดหนุนหน่อยแล้วกันครับ <chuckles>
อ่ะงั้นแบมฝากหน่อยครับสำหรับ Friend of KFC
ครับผมก็ Friend of KFC ครับยังไงก็ แบมแบม box เนี่ยก็ยังได้อีกประมาณ 2 อาทิตย์ครับผมก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีไปครอบครองหรือว่ายังไม่มีphotocard ของผมเนี่ยก็ มาร่วมสนุกแล้วก็สามารถสั่งผ่านแอป KFC ได้ครับผม ครับ
งั้นขออนุญาตถามต่อเลยนะแบม
ได้ครับ
ตั้งแต่จบการคอนเสิร์ตที่ราชมังมาแล้วเราไม่ได้เจอกันเลย
อ่า ครับผม ใช่ครับ
เป็นไงได้กับ moment ตอนนั้นวินาทีนั้นที่ราชมัง
โอ้เอาจริงๆก็รู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่กับ <laughs> moment ตรงนั้นอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่า แบบว่าก็ยังมีแบบว่าแฟนคลับหลายๆคนเขาก็ยังแบบว่ายังมาโพสต์วิดีโอแบบว่าโพสต์คิดถึงคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมก็ ถือว่าเป็น moment ที่ มันมีหลายๆ feeling ครับผมแล้วก็เป็น moment ที่สำคัญอันหนึ่งมากๆเลยสำหรับชีวิตผมครับผม
เราร้องไห้เร็วไปไหม
น่าสิผมจะร้องทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแบบ ผมเพิ่งร้องไปแค่6-7เพลงแล้วผมก็ร้องเลยอะครับผม <laughs> คือไม่รู้สิครับไม่รู้ว่าร้องทำไมเหมือนกันแต่ว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่น้ำตาที่เศร้าครับผมมันเป็นน้ำตาที่อาจจะมีหลายๆความหมายมากกว่าครับผม
หลายคนมองว่าแบมสร้างมาตรฐานใหม่ในการโชว์ที่ราชมัง
<laughs> เหรอครับผม อ๋อก็ขอบคุณที่คิดอย่างนั้นแล้วกันถ้าเกิดคิดอย่างนั้นจริงๆผมก็ขอบคุณครับเป็นเกียรติครับผมแล้วก็ จริงๆผมก็ทำอะไรที่ผมอยากทำแหละครับผมแบบ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบอกว่าแบบมาตรฐานมันเป็นยังไงอะไรมาเนี่ยแต่ผมแค่ ผมอยากทำโชว์ที่ คนดูสนุกแล้วก็หลายๆคนที่ไม่รู้จักเพลงผมก็สามารถดูสนุกได้ด้วยอะครับผมคือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับของผมก็สามารถดูโชว์นี้ด้วยความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบมค่ะแบบว่า dream come true ของแบม
อาครับผม
ตอนนั้นมันแบบขนาดไหน
อืมคือ <coughs> อ๋อจริงๆมันก็ come true แบบมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นในส่วนของผมซึ่งมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ GOT7 ครับผมที่จะจัดที่ราชมังครับแล้วก็ อ๋อพอเสร็จอันนี้แล้วมันก็มี2-3วันนะที่ผมแบบ เออทำอะไรต่อดี <laughs> ครับผมเพราะว่าแบบตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาผมจะมุ่งเอาแต่ราชมังตลอดเลยอะครับผมแล้วพอมันผ่านไปได้จริงๆผมก็แบบ เหมือนมันก็สบายใจด้วยแล้วแบบมันก็แบบเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าแบบเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างงี้ครับผม ครับ
แบมจะมี world tour ด้วย ที่กำลังจะเริ่มตอน
จะมีอีกเหรอครับ
มีอยู่ไหม
ผมเพิ่งเสร็จไปเลยนะ <laughs> World Tour ที่จริงผมว่ามันก็ ต้องมีอีกแน่นอนครับผมแล้วก็อยากทำแบบว่า World Tour ที่แบบมันสเกลใหญ่ขึ้น
อืม
กว่ารอบแรกด้วยครับผมซึ่ง อ๋อเท่าที่ถ้าเกิดผมเดาก็น่าจะอีกประมาณ น่าจะประมาณต้น2016 2026ป่ะครับผม
2026อีกสัก
อันนี้ที่เดาไว้ครับผมใช่ครับผม
จะเริ่มสตาร์ทที่เมืองไทยอยู่ไหมฮะหรือว่ามา encore
อืมปกติผมจะสตาร์ทที่โซลครับผมที่เกาหลีก่อนแล้วก็ เมืองไทยอยากยังไงเอาเป็นสุดท้ายไหมหรือเอาเป็นเปิดเลยไหม
เออนั่นแหละ ลองดูมาเปิดที่เมืองไทยเลยเออ
อืม เปิดเลย ลองเปิดที่ไทยสักรอบไหมครับผม
เปิดแล้วก็ปิดด้วย
เปิดปิดด้วย <laughs> ครับผมหรือว่าที่ไทยอาจจะแบบว่าเปลี่ยนก็ได้ครับแบบไม่โชว์กรุงเทพแหละไปโชว์
เออสองรอบ
อืม มีที่ไหนบ้างครับผมเออ สวนลุมเขาจัดงานกันเปล่า สวนลุมเขาจัดป่ะไม่จัดป่ะครับผม
เธอต้อง world tour สี่ภาคไอ้ world ทั่วประเทศสี่ภาค
อ๋อทัวร์ประเทศไทยสี่ภาคเหรอครับผม
สี่ภาคเหนือกลางใต้หมดเลย
อันนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบทำเป็น special อีกอันหนึ่งดีกว่าครับผมแต่ว่าสมมติถ้าเกิดเป็น
เออ
World Tour จริงๆเนี่ยผมว่า ก็อาจจะเป็นราชมังอีกก็ได้ครับหรือว่าอาจจะแบบ คือแฟนคลับต่างจังหวัดเขามาหาเราบ่อยแล้วไงเดี๋ยวเราไปหาเขาบ้างแล้วให้ คนกรุงเทพเนี่ยไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีครับผม
พี่แบมขาก่อนหน้านี้บอกว่าเรา success กับคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้ว
เออ
แล้วเพื่อนๆแก๊ง GOT7 ที่ว่าอยากจะมาอีก เราได้มีการคุยกันไหมคะว่าอยากจะมาในช่วงไหนในจังหวะไหนดีคะ
อืม อืมคือยังไม่มีคุยถึงช่วงหรอกครับผมแต่ว่าเพราะว่าตอนนี้2คนก็ยังอยู่ในกรมแล้วแบบเรายังไม่ได้รวมตัว7คนได้อะครับผมก็ แต่ถ้าเกิดดูๆแล้วก็ ผมบอกได้เหรอเนี่ย
โดน
เออผม
เออได้บอกได้
ก็ ผมว่ามันก็น่าจะ ภายในปี2026ป่ะครับผม
อ่า
อันนี้หัวผมคนเดียวผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับแบบเพื่อนคนอื่นเลยความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผม
คิดภาพไว้ไหมคะว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมากกว่าเดิมไหมื
อ มผมว่าถ้าเกิดทำจริงๆแล้วอะ อยากทำเวทีตรงกลางไปเลยครับผม
อ่าตรงกลาง
แล้วให้มันล้อมไปเลย ผมเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นเรา7คนกลับมารวมตัวอีกจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายๆคนที่แบบว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ตามเราแล้วเขาก็น่าจะกลับมาดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น งานที่คาใจหลายๆคนอยู่อะครับผมครับ
กดดันไหมคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าแบมพูดอะไรแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นจริงแล้วมันต้องเป็นจริงให้ได้
อย่างงาน
โอ้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆก็ดีครับผมคือผมก็พยายามแหละครับผมก็แบบว่า รับปากไม่ได้ว่าแบบมันจะเป็นเมื่อไหร่หรือยังไงแต่ว่าผมว่ายังไงสักวันมันจะเกิดขึ้นครับผม ครับ
อะอย่างงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่จะมี
อ๋ออัลบั้มใหม่เหรอครับผม
ออกมา อัลบั้มใหม่
ก็ comeback ในรอบ ปีครึ่งเลยนะเพราะว่า รอบที่แล้วออกมาก็ World Tour เรื่อยๆจนมาถึงตอนเนี้ยครับผม เตรียมตัวอยู่ครับเตรียมตัวอยู่แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกแค่2-3ขั้นตอนเท่านั้นครับแล้วก็ผมว่าน่าจะ ไม่ช้าไม่เร็วมากเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันแล้วครับผม
ใกล้จะเริ่มเห็นแล้วแฟนคลับสังเกตว่าเปลี่ยนสีเล็บใหม่อะไรใหม่แบบว่าจะเริ่ม MV หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ ยังไม่ได้ถ่ายครับอันนี้ผมรับปากเลยMV ยังไม่ได้ถ่ายครับผมแต่ว่าล่าสุดผมถ่ายรูปไปแล้วครับผม
เออ
ครับผมผมอยากจะไปล้างก่อนมาเนี่ยไม่อยาก spoil แต่ว่า
อ่า
ไม่ทันแล้ว
เขารู้ทันด้วยอืมครับผมก็อาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละครับ
Comeback ครั้งนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อ๋อ <chuckles> เซอร์ไพรส์เหรอครับผม ก็มีนะครับ อืม อยากให้ผม spoil เยอะขนาดไหนอ่ะ อืม มันจะเป็นครั้งแรกแต่ว่าผมก็ได้ปล่อย teaser ในคอนเสิร์ตไปแล้วเนาะก็จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมปล่อยคอนเซปต์ dark ครับผมที่เพราะว่าผมจะปล่อยเป็นคอนเซปต์ที่แบบ bright bright แบบว่าสว่างสว่างใสๆมาตลอดครับผมแล้วรอบนี้ก็เลยอยากลองเป็น dark dark รอบหนึ่งครับผมก็เอาเป็นเต้นเป็น แรปเป็นอะไรแบบนี้เป็นหลักดีกว่าครับผม ครับ
อย่างแบมไม่ได้ทำเพลงไทยมานานเลยอยากทำเพลงไทยอีกสักเพลง
ผมอยากนะครับผมแล้วจริงๆก็มีคุยกับ แบบว่าเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีด้วยว่าแบบเฮ้ยเราทำเพลงไทยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ อันนั้นผมว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่ perfect ครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน <laughs>
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเจอแบมทุกรอบแฟนๆเขาก็ตามตัวเลขเราตลอดเลย
ครับ มีคนเคยถูกไหมครับ
เอ้ย
ไม่ที่อยู่ตรงเนี้ยอ้าวจริงเหรอครับผม โอ้ทำไมผมซื้อผมไม่เคยถูกเลย
หกตัวเลยได้ไหมคะ
6ตัวเลย โอ้โฮ6ตัวเลยแต่เล่น อันไหนอะครับ บน
ต้องถูกกฎหมายเท่านั้นค่ะ
หกตัวคือรางวัลที่หนึ่งนะแบม
ต้องรางวัลที่1
ใช่ ถูกกฎหมายเท่านั้น
เธอต้องมาแล้วล่ะงวดนี้
โอ้โฮ
ที่หน้าออกก็คือ40นะ
40ใช่ครับผมก็40ปี KFC เขาไงครับผม
ขออีกสี่ตัว
สี่ตัว
เอา
นี่ไง
เอาแบบไล่มาสิ
4ตัว
401984
แล้วก็ไป 198440นะครับผมใช่เลยแต่ว่าถ้าเกิดมันนี้ไม่ได้อย่าโทษผมนะโทษ
198440
KFC นะครับ <laughs> ปีเขาแล้วก็ครบรอบ40ปีของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยครับผม
ปีนี้จะอยู่วันนี้จะอยู่ช่วงนี้จะอยู่เมืองไทยกี่วันครับแบบ
อ๋อเดี๋ยวผมกลับพรุ่งนี้ตอนคืนแล้วครับผมพรุ่งนี้
อ๋อกลับบินกลับพรุ่งนี้เลย
มาถ่ายตรงนี้มางาน KFC เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมมีอีกงานหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็นงานปิด ครับผมกับ
เออ
<laughs> เกือบหลุดแล้ว
<laughs> เกือบหลุดแล้ว
เออแต่เออครับผม
แต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็มีช่วงเวลาอยู่เมืองไทยสองสามแค่2-3 วัน2 วัน
ใช่ครับก็ถึงเมื่อวานครับผมเมื่อวานก็ได้แบบว่าพัก enjoy หน่อยว่าก็มีไปกินข้าวกับทีม LV มาครับผมแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวก็ลุยงานต่อแป๊บนึงแล้วตอนเย็นเดี๋ยวมีกินข้าวกับ แบรนด์ใหม่อันหนึ่งครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็พักทั้งวันแล้วก็กลับครับผมประมาณนั้นครับ
แบมค่ะคนถามเรื่องเรามูเยอะไหมคะ
เรื่องอะไรนะครับ
มูเตลูเรื่องไหว้พระเรื่อง
มูเตลูอ๋อเรื่องสายมูอ๋อเหรอครับผม ไหว้ แต่ละคนก็จะมีเจ้าประจำของตัวเองไม่ใช่เหรอครับผม
แบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
อะไรนะ
มีไหมคะ
ผมแล้วผมก็ย่านาคครับผม
พญานา
ย่านาคครับผมส่วน
ค
ไม่รู้สิคือ ผมไม่ได้ไปวัดอื่นมานานมากแล้วนะผมก็จะเป็นเอ้า
อ๋อไปวัดมา
เพชรหลุดอีกโอเค
ไปวัดมาแบบไปไหว้มาแล้วเหรอลูก
วันรอบนี้ไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนั้นก่อนคอนเสิร์ตไปแวะไปครับผมแค่ไปสวัสดีเขาเฉยๆครับผมแล้วก็จะแบบมีแค่คือไม่ได้ไปบนทุกรอบครับผมก็จะแบบวันนี้ก็แค่ไปไหว้เฉยแล้วก็ไม่ได้ขออะไรนะเขาก็คือไปแค่ไหว้สวัสดีอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็แบบอะไรนะจับลูกปิงปองเงี้ย
อ่าลง
แล้วคนเขาจะถามตลอดว่าได้เลขอะไร ล่าสุด เหรอครับผม แต่ล่าสุดนี่นานมากเลยนะพี่
อ่า
เหรอครับผมออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็น9หรือ6นะครับผมแต่ว่าได้มาเป็น97พอดีก็คือปีเกิดผมเลยใช่
9767เนาะ
แต่97มันหลายรอบแล้วนะครับผม
เผื่องวดนี้มาค่ะพี่แบม
แต่ผมอยากรู้มันจริงเหรอครับเรื่อง มันจะบังเอิญอย่างนี้ได้จริงๆเหรอ
ปาฏิหาริย์
เราอาจจะขลังจริง
จริงเหรอโอ้ผมซื้อผมไม่เคยได้เองเลยนะ <laughs> ครับผมโอเคได้ครับลองเลขนี้ดูแล้วกันครับ
เออเลขนี้ไหมพี่ว่าเลขนี้มา
ลองดูดูว่าได้จริงหรือเปล่า
เออ
เออถ้าเกิดอันนี้มันได้จริงๆคือ ผมจะยอมรับเลยครับว่าผมขลังจริง
เปิดสำนักอะไรก็เนี่ย
ถ้าขลังจะให้ทุกงวดไม่ครับเดี๋ยวของเสื่อม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับได้ครับเดี๋ยวเจอขอบคุณมากครับผมได้
ครับ แบมถ่ายรูปก่อนลูก
อ๋อครับ ครับผมได้ครับเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับผมได้
อ่ะฝั่งนี้ก่อน
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ไล่มาเลย อ่ะแบม อ่ะแบมขออีกทีลูกหนึ่งสองสาม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม ผมอยากรู้ครับพี่จะเป็นหัวหน้าทีมของทุกคนใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น
อ๋อพี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
รุ่นใหญ่สุดใช่ไหมครับผมอ๋อ เป็นรุ่นในหมู่บ้านอ๋อโอเค ได้ครับ ครับได้ครับ อ่า
หัวหน้าห้อง
ได้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่งานผมแต่ว่าจะทุกดาราที่สัมภาษณ์แบบนี้พี่จะเป็นคนถามตลอดเลยเพราะผมจะ
พี่แบมจำเสียงพี่ได้เหรอ
จำได้ครับเพราะผมล่าสุดที่ไปสัมภาษณ์พี่ยาย่าก็เห็นเป็นพี่ถามอยู่ใช่ครับ
จริงออกเสียงมาก
เออ ได้ครับ พี่หนุ่มนะครับโอเคผมจะจำขึ้นใจครับ <laughs> ได้ครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
เรื่องน้องชายไว้ใจพี่ค่ะ
เอาออกมาแล้ว
เออ แบบไม่ต้องมาถ่ายรูปกับพี่แล้วล่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับผม ถ้าเรียกลูกไม่หันนะ งั้นต้องเรียกแฟน
แบมสเต็ป
ได้ครับได้ ได้ครับ ต้องได้ครับ โอเคเรียบร้อยฝั่งนี้ได้ไหมครับผมได้ได้โอเคโอเค ครับ โอเคครับแต่พี่มาจากสำนักไหนนะ
มติชน
ฮะ
มติชน
มติชนอ๋อ
เออ ร่างทรง
ไทยรัฐทีวีได้ได้ได้ครับผม
เออแบมถ่ายรูป
จะเอาเหรอครับผมได้
ใช่แต่พี่ไม่ถ่ายรูปกับแบมเลยนะ
ไอ้นะครับ
พี่ไม่ถ่ายรูปกับแบมเลยนะ
ไม่เคยถ่ายรูปกับผมเลยเหรอครับผมงานหน้างานหน้าเหรอ
เออ เออ
พี่สามารถเราส่วนตัวก็ได้นะ โอเคขอบคุณมากนะครับผมเจอกันครับ ขอบคุณมาก